มันกลิ่นออกกาแฟ แต่อร่อยนะคะ ต้องกินตอนแช่เย็น ถ้าไม่เย็นแล้วมันจะไม่อร่อย นี่พอไปถึงร้าน ที่ป้าพูดนี่ป้าจะพูดให้ฟัง หมายถึงเฉพาะ <chuckles> คำใหญ่นะ ร้านที่ป้าเคยไปเห็นนะคะ ก็คือเปิด บางร้านเนี่ยเขาจะลวกเนื้อไก่โหอันนี้ ไม่ไหวแล้วมันแน่นท้องแล้วค่ะ งั้นก็ชิมนี้ให้ดู <chuckles> ตัดไม่สวย มันออกเปรี้ยวๆอร่อยดีนะเนี่ยค่ะ เนี่ยอันข้างในสีขาวๆเนี่ย มันออกรสเปรี้ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยขอบคุณมากๆ มีหนึ่งกำลังใจโอ้ขอบคุณมากค่ะ ตอนเช้าบ้านเราที่นี่ แสดงว่าบ้านเราตอนนี้เกือบ8 โมงเช้าแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยมันจะ ตรงเนี้ยมันจะเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยดีเนี่ยค่ะ เนี่ย เออ ทุกครั้งที่ลูกซื้อมา มันจะไม่ใช่รสนี้ค่ะ ครั้งเนี้ยอร่อย มันเปรี้ยวดีค่ะ เนี่ย น้องกินครีมนี้ไหมลูก อ่ะ วางให้ที่ขอบจานนะ บางร้านเนี่ย เขาจะลวกเนื้อไก่ พ่อครัวเขาก็จะหั่นไก่ค่ะ คือเขาจะต้องบริหารงานของเขาเป็น ช่วงไหนที่ลูกค้าน้อยค่ะ เขาก็จะหั่นไก่ หั่นไก่ก็ต้องมีเทคนิคในการหั่นนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาผัดแล้วเนื้อไก่มันไม่หด ไก่ที่เขาสั่งมาเนี่ยมันจะเป็นกล่อง เป็นกล่องแล้วมันก็อยู่ในถุงพลาสติก อยู่ในกล่องค่ะ พ่อครัวจะต้องมาตัดส่วนที่มันเป็น เหมือนกับมันเป็นไขมันน่ะ ถึงจะเป็นอกไก่ก็ตาม เขาก็จะไม่ทิ้งนะคะ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนไขมันเขาจะไม่ทิ้ง เขาแล่ๆๆออกไป แต่มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งพ่อครัวเขาจะรู้เลยว่ามันเหนียว ซึ่ง ไขมัน โอ้น้องชอบเลยลูก อ่ะ อ่ะกินเลยลูกอ่ะน้องกินนะ ไม่ต้องเดินหนีหรอก ตรงเนี้ยอร่อยจริงๆนะเนี่ย มันเปรี้ยว มันอร่อยเหมือนเค้กส้มเลย ต่อไปไอติม ไอศกรีมญี่ปุ่นนะคะ อย่างเมื่อวานที่เล่าให้ฟัง อันนี้คือโมจิ เนี่ยเห็นไหมคะ มันเหมือนบัวลอยเลยอะ นี่เป็นโมจิ แต่ข้างหน้าสีขาวไม่รู้ แล้วไม่รู้นะคะว่า ถ้วยนี้เท่าไหร่ ส่วนถั่วอันเนี้ย ลืมชื่อถั่วแล้ว เนี่ย มันเหมือนถั่วแดงเลยอะ กลิ่นมันน่ะ นี่ละลายแล้วเห็นไหมคะ จริงแล้วทำเองก็ได้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นไอศกรีมมะพร้าว อากะทิค่ะ แล้วก็ต้มถั่วแดงไปปั่นให้ละเอียด ไปทำแบบเนี้ยค่ะ กวนหรือเปล่าไม่รู้ เอามาราดบนกะทิ แล้วก็ต้มบัวลอย น้องช้าง น้องช้างเคยกินไอติมญี่ปุ่นนี้ไหมคะ อันนี้มันเป็นโมจิ เนี่ย มันเป็นโมจิ